ไม่มีใครมาทางนี้เลยอะ รถพี่วุฒิ ยังรอ รถแบบ นะของแต่ง ไอ้หมวยสวยจังอะ ตื่น
คลิปนี้ผู้ใหญ่อายุต่ำกว่า 18 ปีและเด็กอายุเกินกว่า 80 ปีห้ามดูคนเดียว ควรที่จะมีผู้ที่มีวุฒิภาวะทางความคิดและพิจารณญาณในการรับชมข้างๆด้วยนะจ๊ะพูดผิดขอโทษที This clip is for adults under 18 and children over 80. Do not watch alone. There should be someone who has some mental maturity and consideration in the viewing side too. Oops, I'm wrong. I'm sorry.
เดี๋ยวดูรถสวยนะตัวเนี้ยรถคันเนี้ย รถจานพุทธเรา ของแต่งก็เต็ม ตอนนี้เรากำลังจะไปที่สนามไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับผม เจ็ดแค่ ไม่น่าเลย ก้อนหินก็เดิน เปลี่ยนยางแล้วรู้สึกว่า ไม่มีความกังวล ที่ ยางมันจะ อะไรวะยางแบนอะไรเงี้ยเหมือนครั้งที่แล้ว เอาฝนตก อยากเข้าแล้ว จานฝนตก อยากเข้าแล้ว ฝนตกเฉย ไม่มีใครมาทางนี้เลยอะ แล้วรถพี่วุฒิ ยังรอ รถแบบ นะของแต่งเต็มเลย น้ำมันจะหมดอีก ไอ้หมวยสวยจังอ่ะ สวยอ่ะ ถนนมันโล่งๆว่ะ ฝนก็ขยันตกเจ๊ง คือฝนตกอ่ะไม่กลัวเปียกนะ กลัวถนนลื่น รถสวยจริง โอ้ยร้อนตีนเว้ย ไม่ชอบเลยฝนตก โอ้โห ฮาเร่ฮาเร่ฮาเล่ไม่ใช่